นี่ดูสิดูต้นนุ่นไอ้ต้นฝ้ายของแม่เห็นไหม เอาวันนั้นมันออกดอกไปดอกหนึ่งไปไหนแล้วมันกำลังจะอันนี้แล้วแต่ใบมันหงิกเนี่ยเห็นไหม ต้นฝ้ายต้นฝ้ายนี่กำลังออกเม็ดเดี๋ยวก็จะออกดอกละเดี๋ยวดอกฝ้ายบานนะคะดอกฝ้ายอันนี้ไม่รู้เป็นสีขาวหรือสีเหลือง ลูกกระเจี๊ยบก็อันนี้หมดแล้วเหี่ยว เนี่ย ให้ดูบรรยากาศรอบบ้านพี่สาวดอยนะนี่สับปะรดของแม่แม่ปลูกไว้ซื้อสับปะรดภูแลเขามากิน แล้วก็เฉือนหัวมันทิ้งเฉือนหัวมันทิ้งแล้วก็มาปลูกไว้ขึ้นอย่างสวย รอบบ้านสาวดอยมีแต่ผักกินกินไม่หวั่นไม่ไหว เนี่ย มะเขือมะเขือคืนก็มี ดูฟืนของอีแม่ดอกมะลิก็มีมะกรูดนี่มีรอบบ้าน อันนี้มะละมะละของสาวดอยเอามาเอาเม็ดมันโยนทิ้งไว้เฉยๆนะไม่ต้องปลูก โอ้นี่เห็นไหมคะนี่ กำลังจะออกดอกแล้วดอกฝ้าย เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้ เก็บดอกฝ้ายเดี๋ยวแม่ก็เก็บดอกฝ้ายเดี๋ยวจะได้เห็นคลิปแม่นั่งปั่นฝ้ายแล้ว แม่สาวดอยก็อายุเยอะแล้วนะแกก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ชอบอยู่เป็นสุขนะ บางทีถือไม้ไปฟาดเถาวัลย์เกี่ยวไอ้นนท์เนี่ยไปเกี่ยววันนั้นก็ดุไปทีหนึ่ง แม่ทำอะไร แม่จะเอาไม้ไปเกี่ยวไอ้เถาวัลย์น่ะมันขึ้นไปเกี่ยวสายไฟหาเรื่องหาเรื่องอยู่เฉยๆไม่ใช่อะไรหรอกคนแก่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อสามสี่วันก่อนนะก็เนื่องจากว่าแกอยู่ไม่สุขแล้วแกก็ล้มพอล้มแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องลุกอีกเลย พอไอ้สะโพกหัก เนี่ยผู้สูงอายุกระดูกมันเปราะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า ฮะมะละไม่เอานางน้อยไม่ชอบรสขมโอ้ยพี่ชอบมากเลย มีผักทุกชนิดค่ะใช่เกือบทุกชนิดเลยคุณอาพี่จันหอมโอ้ยน้องเมากะอูสวัสดีเจ้าพี่จันหอมขอบคุณนักๆเจ้า เออ เอาเป็นว่าอ้าวสองล้อแพ้ทางสวัสดีนะจ๊ะสองล้อจ้าโอ้ยนี่นางน้อยเอ้ยนางน้อยนางน้อย เนี่ยมีแต่ อร่อยนะนางน้อยนี่นี่โอ้เมื่อวานเนี่ยพี่สาวดอยเพิ่งเก็บ มันก็เลยมันก็เลยจะหมดมันก็เลยจะหมดแล้วเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดมันร่วงเดี๋ยวมันก็เกิดอีกมานี่เห็นไหม มันก็ไม่ต้องไปไหนไง พอเม็ดมันสุกมันแก่มันร่วงลงดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ยั่วเยะ พี่ชอบกินนะชอบกินทั้งยอดเลยชอบกินทั้งยอด ทั้งเม็ดเลยเมื่อวานนี้ก็เก็บไปกำหนึ่งเอาไปเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะพี่จะชอบกินต้มยำไง ชอบกินต้มยำ ต้มยำยอดมะระแล้วก็ลูกมะระ เนี่ยมันเป็นมันเป็นมะระขี้นกเนาะมะระขี้นกเนี่ยลูกขนาดนี้กำลังอร่อย ก็คือถ้าคนไม่ชอบขมมันก็ใช่นะแต่ว่าพี่สาวดอยชอบขม แต่เชื่อไหมว่าความขม บอระเพ็ดกับฟ้าทลายโจรพี่สาวดอยยอมแพ้เพราะว่ากระเพาะพี่สาวดอยไม่รับ โอเค เดี๋ยว สาวดอยจะขอขอลงแล้ว ขอหัวใจพลังบวกรัวๆให้กันให้สาวดอยหน่อยได้ไหมคะ <laughs> คนละสามดวงสิบรอบพอนางน้อยจัดไป คุณเนย <laughs> สองล้อ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากอุ้ยมาแล้วมาแล้วนางน้อยคุณเนยเอ้านางน้อยคุณเนยเอ้าเอ้าเอ้าใครจะมาอีกใครอีก สติกเกอร์ชุดหัวใจพลังบวกนะคะ มันจะมันเห็นมีคนบอกว่ามันช่วยเพิ่มยอดนะ ทุกคนนะ เวลาไปหาเพื่อนเราช่วยดันให้เพื่อนด้วยสติกเกอร์ชุดนี้นะ เราช่วยกัน ไม่เป็นไรนี่เราคุยเบาๆเราคุยได้พูดได้ไม่เป็นไร แต่อย่าพูดบ่อย <laughs> เนี่ยใช่เลยอ้าวเชลฟี่เชลฟี่ลิงตอกหัวมาแล้วคุณเนยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ได้พูดไปทำให้ ใครขัดอกขัดใจติดข้องหมองใจหรือว่าไปกล่าวพาดพิงใครทำให้ไม่พอใจก็กราบขอขมาและขออภัยขออโหสิกรรมกันและกันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพวกเราทุกคนได้พูดได้คุยกันแล้วใครที่ได้มาฟัง แล้วสบายอกสบายใจเราก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้บุญกุศลนี้จงแผ่ไพศาลไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของเราทุกคน ให้เขาได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญนี้โดยทั่วกันแล้วก็ช่วยกันปลดปล่อย เจ้ากรรมนายเวรของกันและกันอย่าได้อาฆาตพยาบาทกันอีกเลยรักกันไว้เถิดเนาะโสโสโสสาธุสาธุสาธุ สวัสดีค่ะ